Samsung The Freestyle Projector พกพาในงบราคา 30,000 มีทอนจะคุ้มไหมนะ สวัสดีค่ะ ฟิว mxphone ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Samsung The Freestyle ค่ะ โปรเจคเตอร์นะคะที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่ 830 กรัมเท่านั้นค่ะ และเห็นตัวเล็กแบบนี้นะคะเขายังสามารถฉายภาพได้กว้างสูงสุดถึง 100 นิ้วเลยค่ะ ตามชื่อเรียกของเขานะคะที่เรียกว่า Samsung The Freestyle 360 เนี่ยก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะต้องหมุนได้ครบ 360 องศาแน่นอนค่ะ ด้วยความที่ตัวของเขานะคะมีทั้งขาตั้งค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหมุนได้มากกว่า 180 องศาเลยค่ะทำให้ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะพกพาไปข้างนอกเนี่ยสะดวกแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งนะคะหรือว่าพกไปพรีเซนต์งานเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะเขาก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสะดวกอีกด้วยค่ะในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่รอบตัวเครื่องเขาก็จะมีช่องเสียบในการเชื่อมต่อได้ง่ายๆค่ะ โดยที่ตัวเครื่องนะคะก็จะมีพอร์ตเสียบ USB Type C โดยที่ตรงนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับรับกำลังไฟอย่างเดียวนะคะ จะไม่สามารถเสียบเพื่อเชื่อมต่อการดูหนังได้ค่ะ ซึ่งภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีสายพร้อมอะแดปเตอร์มาให้ หรือว่าเรานะคะจะสามารถใช้อะแดปเตอร์ USB Type C ที่เรามีอยู่เนี่ยก็ได้ค่ะ แล้วก็ช่อง Micro HDMI 1 ช่องนะคะ ส่วนข้างๆช่อง HDMI นะคะจะเป็นสวิตช์ที่เราเนี่ยจะสามารถใช้เปิดปิดไมโครโฟนที่ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ได้ค่ะ พร้อมทั้งรับสัญญาณภาพเสียงที่เสียงเนี่ยก็ยังรองรับ Dolby Atmos อีกด้วย เดี๋ยวเราจะพลิกกลับมาดูที่ด้านหน้าของโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีการควบคุมต่างๆค่ะ เริ่มที่ปุ่มปิดเปิดนะคะ แล้วก็ข้างๆกันนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงค่ะ แล้วก็ข้างๆปุ่มปรับระดับเสียงเนี่ยก็จะเป็นการแสดงสัญลักษณ์นะคะ ว่าโปรเจคเตอร์ของเราเนี่ยพร้อมทำงานร่วมกับ SmartPhone แล้วค่ะและสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เขาเนี่ยสามารถจับวางการจัดวางโปรเจคเตอร์นะคะให้ภาพของเราเนี่ยมีความถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องสมาร์ททีวีในตัวค่ะ โดยที่โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะเขามีการ built in Tizen OS ค่ะ ก็คือจะเป็นการทำงานเสมือนทีวีนะคะเข้าไปในตัวโปรเจคเตอร์นี้ โดยการเชื่อมต่อไร้สายของเขานะคะ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi นะคะ หรือว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยก็สามารถปล่อย hotspot จากทางมือถือของเรานะคะ ให้โปรเจคเตอร์ได้ใช้งานค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีสมาร์ททีวีในตัวนะคะ เขายังสามารถโหลดแอปอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือว่า Viu เอาไว้ดูซีรีส์เกาหลีนะคะ และมากไปกว่านั้นเนี่ยก็ยังสามารถโหลด AIS Play ค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถดูช่อง 3 ช่อง 7 ได้เลยค่ะ แต่ว่ายังติดอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ยังไม่สามารถดาวน์โหลด Disney Plus Hotstar มาดูได้นะคะ หรือว่าถ้าต้องการจะดูนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าผ่านทาง VPN หรือว่า มีการปรับเปลี่ยนประเทศนั่นเองค่ะสำหรับ iOS เนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อเข้าไปในจอด้วยการใช้ AirPlay ได้ง่ายๆค่ะ หรือว่า Android นะคะก็สามารถทำได้ผ่านทาง Smart View นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกอันนึงก็คือการควบคุมนั่นเอง ซึ่งภายในกล่องเขาเนี่ยก็จะมีเจ้ารีโมทตัวนี้มาให้ด้วยค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้รีโมททีวีกับ Smart TV ทั่วไปเนี่ย เราจะต้องทำการใช้งานรีโมททีวีตัวนี้เนี่ยผ่านสัญญาณอินฟราเรด โดยที่เราเนี่ยจะต้องนำตัวรีโมทนี้นะคะไปไว้ที่หน้าจอ ถึงจะสามารถสั่งการควบคุมได้ แต่ว่าสำหรับรีโมทเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ผ่านทางบลูทูธค่ะ แล้วก็เราเนี่ยจะสามารถชาร์จแบตตัวรีโมทนี้นะคะ ได้ผ่านทางด้านใต้รีโมทนี้เลยค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานรีโมทได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดยการใช้งานรีโมทของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ เราเนี่ยสามารถเล็งรีโมทของเราเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเล็งเข้าไปที่โปรเจคเตอร์นะคะ เดี๋ยวฟิวจะทำให้ดูค่ะ ตอนนี้นะคะโปรเจคเตอร์ของเราเนี่ยอยู่ทางฝั่งขวามือเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเล็งมาทางฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะเห็นได้เลยว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมโดยที่เราไม่ต้องเล็งเจ้าตัวรีโมทเนี่ยไปที่โปรเจคเตอร์เลยค่ะ แล้วก็รีโมทตัวนี้นะคะยังสามารถควบคุมผ่านเสียงได้อีกด้วยค่ะ ควบคุมผ่านทาง Bixby นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถพูดเข้าไปผ่านทางรีโมทได้เลยค่ะ หรือว่าการสั่งงานด้วยเสียงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการสั่งงานด้วยเสียงผ่านทางตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ ซึ่งภายในตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดการใช้งานไมโครโฟนนะคะ แต่ว่าการควบคุมผ่านทางเสียงเนี่ยก็จะยังรองรับเพียงแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวฟิวจะมาทำการควบคุมผ่านเสียงให้ดูกันนะคะ โดยที่วิธีแรกใช่ไหมเราเนี่ยกดค้างไปที่รีโมทค่ะ แล้วก็สามารถพูดเข้าไปที่ตัวรีโมทได้เลยนะคะ Open Netflix เห็นไหมนี่ก็คือเข้ามาที่ Netflix แล้วค่ะ หรือว่าจะกลับไปที่ตัว YouTube นะคะ ก็สามารถทำได้ Open YouTube เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถควบคุมผ่านเสียงได้แบบง่ายๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการจะควบคุมผ่านทางตัวรีโมทที่เขามีมาให้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้บนมือถือค่ะ ก็คือ SmartThings นั่นเอง เราสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์ของเรานะคะเป็นรีโมทคอนโทรลได้ค่ะ โดยที่ภายในโทรศัพท์เนี่ยเราจะสามารถควบคุมการทำงานต่างๆ ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือว่าการ play วิดีโอค่ะ โดยจุดเด่นที่น่าสนใจของ Samsung Freestyle ตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราต้องการฉายภาพเนี่ยเข้ากำแพงหรือว่าพื้นผิวใดๆก็ตามโปรเจคเตอร์นี้นะคะเขาจะสามารถ detect มุมค่ะในการฉายภาพได้ ก็คือเขาจะมีฟีเจอร์ Auto Keystone นะคะที่เขาสามารถปรับมุม Perspective โดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ยังสามารถปรับแบบ manual ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะวางโปรเจคเตอร์ไว้เอียงขนาดไหน หรือว่าวางไว้ไม่ตรงผนัง เช่นวางไว้ที่ข้างหัวเตียงนอนของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องมานั่งปรับโฟกัสเองเหมือนโปรเจคเตอร์ทั่วๆไปเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยมีขาตั้งที่สามารถวางไว้กับพื้นได้ทำให้เรานะคะสามารถปรับองศาโปรเจคเตอร์ได้แบบสบายๆค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องวางโปรเจคเตอร์เนี่ยบนพื้นเรียบก็ได้ เช่นเวลาเราออกไปปิกนิกนะคะ แล้วพื้นเนี่ยเป็นสนามหญ้าตัวภาพนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับองศาเองอัตโนมัติได้เลยค่ะ และด้วยความสว่างของเขานะคะ จะสามารถฉายได้สว่างสูงสุดที่ 230 ANSI lumen ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสว่างระดับโคมไฟหัวเตียงนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานหลอดไฟของเขาเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ถึง 20,000 ชั่วโมง โดยถ้าลองคำนวณจากการดูหนังนะคะ ก็เราสามารถดูหนังได้ถึง 10,000 เรื่องเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานกันได้แบบยาวๆเลย ส่วนคุณภาพของภาพที่ฉายออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบ LED PLD แสดงภาพแบบ Full HD 1920x1080 HDR ค่ะ พอเมื่อเราลองฉายกับผนังสีขาวล้วนนะคะ ที่มีพื้นเรียบเนี่ย ภาพที่ได้ถือว่ามีความคมชัดสูงอยู่นะ แล้วก็ทั้งในเรื่องของสีสันแล้วก็ความสดเนี่ยทำได้ดีเลย แต่ด้วยความที่เขาให้ความละเอียดมาที่ 1080 นะคะ มันก็เลยเหมาะกับ mood คนที่ต้องการจะดูหนังแบบคลาสสิกนะคะ ก็อาจจะให้อารมณ์ดูหนังกลางแปลงอะไรประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าควรจะฉายในห้องที่มีความมืดสนิทมากกว่าห้องที่มีความสว่างค่ะ เพราะด้วยความที่เขาเนี่ยให้ความสว่างมาในระดับน้อยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากฉายไปที่พื้นผิวอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่พื้นผิวสีขาวเนี่ยเขาก็มีฟีเจอร์นะคะที่ชื่อว่า Smart Calibration ค่ะ ที่จะเป็นฟีเจอร์นะคะปรับชดเชยสีแบบอัตโนมัติ เวลาที่พื้นผิวที่เราฉายไปนะคะ มีสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีขาวเนี่ย เพื่อให้การแสดงผลของภาพนะคะ มีสีที่เพี้ยนน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ และอีกลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือ Ambient Mode นั่นเองค่ะ เขาเนี่ยจะสามารถโชว์รูปภาพ wallpaper นะคะเพื่อเพิ่มบรรยากาศให้กับเราได้ เช่นเราเปิดวิวทิวทัศน์หรือว่าเตาผิงไฟไว้ในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ โดยที่ความสว่างรอบนี้นะคะ ก็ยังรองรับการฉายภาพได้ใกล้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรค่ะ หรือว่าถ้าอยากปรับขนาดภาพก็ทำได้นะ จากปกติที่ภาพสเกลจะอยู่ที่ 100%เราก็สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าเองลดลงมาได้เช่น 90%หรือว่า 80%ตามใจเราเลยค่ะ ส่วนด้านล่างสุดของลำโพงนะคะ ก็จะเป็นลำโพง 5 วัตต์ค่ะ โดยที่คุณภาพเสียงของลำโพงนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานในห้องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ห้องเนี่ยมีขนาดพอดีไม่ได้มีความกว้างมากเกินไป หรือว่าโล่งมากจนเกินไปนะคะทำให้เสียงเนี่ยสามารถกระจายได้ทั่วห้องค่ะ แต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่ฟิลใช้งานรับชมความบันเทิงผ่านทาง YouTube เนี่ย เสียงที่ออกมาจากตัวโปรเจคเตอร์นะคะ จะรู้สึกว่าไม่ได้ดังเท่ากับตัวเวลาที่เรารับชม Netflix หรือว่าแอปอื่นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความดังแบบจุใจมากกว่าเดิมเนี่ย เราก็สามารถเชื่อมต่อลำโพงเสริมได้ผ่านทางบลูทูธเลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ออกไปใช้งานข้างนอกนะคะ เช่นการแคมปิ้งเนี่ย แล้วกลัวว่าเสียงจากลำโพงของเรานะคะจะดังไปรบกวนคนอื่น ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถเชื่อมต่อหูฟังนะคะ ไว้ฟังส่วนตัวได้ผ่านทางบลูทูธเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดพร้อมกันถึง2 device เลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายๆ คนก็ต้องมีความสงสัยแน่นอนว่า แล้วเจ้าตัวโปรเจคเตอร์นี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ราคาของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 29,990 บาท แล้วเราจะมาสรุปข้อดีแล้วก็ข้อเสียว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยคุ้มกับ 29,990 บาทไหม ซึ่งข้อดีอย่างแรกเลยนะคะ สังเกตได้เลยว่าเวลาที่เราใช้งานโปรเจคเตอร์เนี่ย จากที่เคยใช้งานโปรเจคเตอร์ทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่เจ้าตัว Samsung ตัวนี้นะคะ เสียงเวลาที่เราใช้งานเนี่ย การทำงานของพัดลมของเขาเนี่ยส่งเสียงรบกวนเวลาที่เราต้องการรับชมความบันเทิงนะคะ ก็คือเวลาที่เราดูหนังฟังเพลงไปด้วยเนี่ยโปรเจคเตอร์อื่นๆเนี่ยจะมีการส่งเสียงพัดลมที่ดังมากกว่านะคะ แต่ว่าเจ้า Samsung ตัวนี้เนี่ยสังเกตได้เลยว่าไม่ว่าจะเปิดหนังหรือว่าฟังเพลงนะคะ พัดลมของเขานะคะไม่มีการส่งเสียงดังออกมารบกวนเลยค่ะ แล้วก็ข้อดีต่อมานะคะ ก็เป็นเรื่องของการพกพานั่นเองค่ะ ด้วยความที่โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีขนาดกระทัดรัดนะคะ แล้วก็น้ำหนักเพียงแค่ 830 กรัมเท่านั้นทำให้ฟิลรู้สึกว่าตัวเองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถพกพาไปไหนต่อไหนได้สะดวกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพรีเซนต์งานหรือว่าออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ แล้วก็ข้อดีถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานนั่นเอง ซึ่งโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังใช้งานทีวีอยู่จริง ๆ เลยค่ะ ด้วยความที่เขาเนี่ยมีการ built-in ต่างๆนะคะให้เหมือนกับสมาร์ททีวีเลยก็คือสามารถรับชมความบันเทิงด้วยการโหลดแอปอื่นๆ เสริมได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยยังเชื่อมต่อง่ายค่ะ เพียงแค่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แบบไร้สายนะคะ หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านทางโทรศัพท์ก็ทำได้ง่ายค่ะ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถนำไปแขวนแทนโคมไฟได้เลยนะ เพื่อสร้างบรรยากาศค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยยังมีตัวฝาครอบที่ให้มาในกล่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาฝาครอบตัวนี้เนี่ยไปครอบไว้ที่โปรเจคเตอร์นะคะ เวลาที่เขามีแสงต่างๆเนี่ยก็ฝาครอบตัวนี้จะช่วยในการเพิ่มบรรยากาศให้แสงที่นัวๆนะคะสำหรับข้อเสียนะคะก็อาจจะมีอยู่บ้างในเรื่องของราคานั่นเองค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็หลังจากที่ได้ลองใช้หรือว่าดูรีวิวต่างๆนะคะก็จะรู้สึกว่าราคานี้เนี่ยควรที่จะได้สเปคที่สูงกว่านี้ไหมหรือว่าความสว่างภาพที่ควรจะได้มากกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ด้วยความที่เขาเนี่ยมีลูกเล่นออปชันต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าครบแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะติดอยู่ในเรื่องของความสว่างบ้างเล็กน้อยค่ะ กับราคาประมาณนี้ ส่วนข้อเสียถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่เราฉายภาพเนี่ยหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะใช้งานเวลาเรานอนอยู่บนเตียงใช่ไหมแล้วก็เวลาที่เราต้องการจะฉายภาพขึ้นไปบนเพดานนะคะ แล้วก็เราเนี่ยนอนหงายดูภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยให้ตรงกับบนหัวของเราเวลาเรานอนดูเนาะก็อาจจะรู้สึกว่ามีความปวดคอด้วยความที่เราเนี่ยมองขึ้นไปตรงบนเพดานเลยทำให้ภาพที่ได้นะคะออกมาเนี่ยไม่ตรงตามธรรมชาติของสายตาคนเราค่ะ เวลาที่เราเนี่ยนอนหงายนะคะ แล้วก็รับชมความบันเทิงที่อยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ อาจจะทำให้ข้อนี้เนี่ยต้องมีการปรับมุมของการฉายภาพนะคะ หรือว่าการปรับองศาของโปรเจคเตอร์เนี่ยให้มีการเยื้องสายตาเราลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อทำให้เกิดความรู้สึกว่าสมดุลกับการนอนของเราค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการฉายโปรเจคเตอร์แบบนี้เนี่ยที่ เราจะต้องฉายขึ้นไปบนเพดานนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับพื้นผิวนะคะ อย่างบ้านเนี่ยที่มีห้องใต้หลังคาทำให้ระดับพื้นเพดานนะคะ ที่เหมาะกับการฉายภาพเนี่ยอาจจะต้องเป็นเพดานที่มีความเอียงมากกว่าความแบนราบนั่นเองค่ะ แล้วก็ปัญหาที่ยังมีติดอยู่บ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ Hotspot นั่นเอง อาจจะยังทำได้ไม่เสถียรนะคะ ถ้าเราลองเอาไปเทียบกับ Smart TV ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ได้บอกไปในต้นคลิปนะคะ ว่าการรับชมความบันเทิงเนี่ยจะยังไม่สามารถรับชม Disney Plus Hotstar ได้ค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปของทาง Samsung เนี่ยก็ยังไม่สามารถรับชมได้อยู่แล้วนะคะ ทั้งทางทีวีหรือว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ค่ะ โดยที่การแก้ไขนะคะ ถ้าเกิดว่าหากใครอยากดู Disney Plus Hotstar เนี่ยก็ตามวิธีที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ ส่วนปัญหาสุดท้ายนะคะที่ฟิลรู้สึกว่าอาจจะยังทำได้ไม่โอเคเท่าไหร่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ USB ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยให้ USB Type C มานะ แต่ว่าการเชื่อมต่อ USB นี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่การรับส่งไฟเท่านั้นค่ะ จะยังไม่สามารถเชื่อมต่อโดยตรงเพื่อสามารถฉายหนังได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทางข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่เราพูดกันไปนี้นะคะ ก็สามารถนำไปหักล้างกันได้อยู่นะ อย่างเช่น ข้อเสียที่เราบอกไปว่าความสว่างของเขาเนี่ยให้มาน้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่า Samsung เนี่ยให้ความสว่างมามากกว่านี้ ก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้พกพาไม่สะดวก ซึ่งข้อดีของเขารอบนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการพกพาสะดวกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ Samsung Freestyle ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าให้พูดตามความรู้สึกนะฟิลรู้สึกว่าถ้าพูดถึงสเปคนะคะ เจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยฟิลรู้สึกว่าก็อาจจะมีโปรเจคเตอร์ตัวอื่นนะคะ ที่มีสเปคเทียบเท่ากัน แต่ว่าราคาต่างกัน แต่อาจจะเป็นในเรื่องของความชอบที่แตกต่างกันไป อย่างที่ฟิลชอบตัวนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถพกพาได้สะดวกนะคะ ทั้งในเรื่องสีสันเนี่ยก็ทำได้ดีนะคะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องการ built in application ข้างในต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็หลากหลายนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีโปรเจคเตอร์ตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาแนะนำนะคะ แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ